ไม่กินแล้วจะเสียใจนะ
ดูสภาพอากาศวันนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม คลิปออกมาอาจจะภาพไม่สวยงามเท่าไหร่นะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ลุงช่างจะทำอะไรนะฮะ
เอาตลับเมตรมาด้วย อันนั้นหน้าจั่วเราเท่าไหร่นะพี่ชัย
นอกบาทเนี่ย บอกให้คิดเลยบอกไม่ให้คิด
ที่เที่ยวทำจะได้ด้วย
อืม ไม่รู้ลุงจะทำสูตรไหนอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ย เห็ดหัวจั่วครับบาทนี้ หัวจั่วทำเป็นหัวจั่วมุกนะครับเนี่ย
อืม
อะไรนะไอ้ชายลุงจะทำแบบใหม่เหรอ
นะ ทำเป็นหัวจั่วมุก
อ๋อ
มีจั่วมุกแบบนี้ จะเป็น
เขาเรียกทรงน้ำตกใช่ไหม
ใช่น้ำตกจะอยู่ชั้นที่สอง
อ๋อน้ำตกคือต้องเป็นชั้นสองแล้วนะฮะ
ครับ ชั้นสองอันนั้นเป็นหัวจั่วครับ
อันนี้คือ ส่วนหัวจั่วบนสุดก่อน
ใช่
อืม
ซึ่งอันนี้คือ
ยังไม่รู้ว่าแต่แรกว่าจะทำเป็น แรกว่าจะแทงดั้งขึ้นแบบเป็นจั่วจั่วหักมุก
อ่า
ตอนนี้ลุงจะแก้ใหม่เพราะว่ามันจะบังองค์พระพุทธรูป
อืม
ก็เลยทำเป็นจั่วขึ้นเพื่อเปิดด้านหน้า
อืม
เปิดด้านหน้าให้มันกว้างขึ้นไม่ให้มันไปติดคานก็เลยจะแก้ไขคานใหม่ ก็เลยไม่รู้ว่าลุงจะยังไงรอดูอยู่ <laughs> รอลุ้นอยู่
ถึงเขาพูดมาเราก็ไม่ใช่ช่างก็จะมองไม่ค่อยออกนะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น ต้องคอยดูนะคะคอยดูผลงานว่า
รอลุ้นเลยเนี่ย ผมก็นั่งรอลุ้นว่าจะออกแบบ
ว่าลุงจะทำออกมาแบบไหนที่ไอแซบอกว่าจะเป็นแบบอะไรที่ว่าแก้ไข
<laughs> ทำแบบไหน
ไม่ให้บังองค์พุทธรูปนะคะ
ตอนนี้ไปวัดบ้านเดือเห็นไหมที่ว่ามันเป็นจั่วบังเห็นไหมเวลาเรามองพระพุทธชินราชเห็นไหม
อ๋
อ๋อใช่
จะบังเศียรบังเห็นเราจะเห็นแค่หน้าอก
อ
อืม
อ๋อ
พอไปเปิดจั่วขึ้นปุ๊บจะเห็นเต็มเศียรเลย
อ๋อเออถ้าอย่างนั้นนะนึกออก
อืม
นี่ก็ใช่โอ
นึกออกโอ้ยโอ้
้
ยโอ้ย
ย หกเมตรเนี่ยประมาณสามเมตร
หกเมตรจะมาใส่พวกเราด้วยอะสิ
แล้ว นี่ครับ
เอาตากมาด้วยมา ใส่ตลับเมตรเอาตากมาน้ำพุตาก
โอ้ เก่งทุกอย่างเลยเนาะนักกีฬาก็เป็น
คอยบ่ได้ใส่
เอาละอยู่ละอยู่ห้อง
อยู่ถึงเทิงอะนะ ถึงเทิงนั่งล้านนั่นละ ตัวหมองแก้วแถวแถวแก้วน้ำลุงก็มี
เพื่อคนที่อ้ายฮักเจ้าอยู่หม่องใด
โอ้ต่ออาชิตร้องต่อ
บ่เครียดบ่ขมให้เจ้าที่ทิมหาเอา ให้เจ้า นั้นไป
เพิ่นบ่แม่นผู้สาว
เพิ่นบ่แม่นเมียเฮา คือว่า
รอลุ้นอยู่นะครับว่าจะทำยังไง น่าจะ
ปากโอ้ลืม
โค้ง
ดาวโมโหแล้วดาวโมโหแล้วดาวมามาเรียนอย่างเนาะ
ไม่เป็นนะคะ
เพื่อนถามว่าเป็นแบบ แบบให้เขามาดัดโค้ง
โย่
เข้าใจไหม
อืม
เนี่ยเพื่อนเอามาตั้งให้เป็นแบบแบบ
ก็คือโค้งโค้งตรงนี้เลยมันบ่
แม่
โค้งโค้ง
โค้งใส่หนีเขาโค้งใส่หนีนะ
ถูกต้องครับพี่
เข้าใจยัง
ถูกต้องครับพี่ดีครับท่าน
เข้าใจยัง
ไม่ต้องดัดนี่แหละเดินเดินปั๊บมันก็โค้งได้เลยเดินไปแบบนี้ก็โค้งแวบบางทีเลย
เออเห็นเพื่อนบ้าง เนี่ยเห็นบ่ กลางเราบ่ดิ
ครับ
เนี่ยใจนะ
วัดแห้งเนาะ
นี่ครับกำลังตกลงกันทำแบบ
จักเมตร
วางตำแหน่งแบบเพื่อจะทำโค้ง
เออ
ประมาณมันสี่สองสอง
เออ
สี่สองสองเดี๋ยวค่อยวัดตัวนี้ก่อนมันเหลือเมตร
เมตรสองเส้น
ไหม เดี๋ยวมีเมตรเส้นไหมเมตรเส้นหนึ่งถูกต้อง
มันเป็นสี่สองสอง
ทีเนี้ย
มันต้อง
สี่สองสองมันต้อง
สี่สองแปด
ฝั่งละ สองเมตรสิบเอ็ด
สองเมตรหนึ่งสองเมตรหนึ่งเส้น
นะ
สองเมตร
สองเมตรสิบเอ็ดเนาะ
สองเมตรสิบเอ็ด
เออสองเมตรสิบเอ็ด
สองเมตรกับหนึ่งเส้นพะนะ
โอ้ยสั่งใหญ่ผู้ช่วยสั่งข่อยเป็นจังซี่เนาะ
ค่อยจะตกคณิตศาสตร์
เพิ่นง่วงนอนครับ
ซื้อเลข ซื้อเลขไม่ค่อยถึงช่วงนี้
ว่าแล้วอ่ะ คือสีเงียบ
ค่อยตกเลขอยู่ค่อยตกเลขอยู่
คือสี ตีแบบก่อนนะครับขึ้นแบบขึ้นตำแหน่งนะครับ เสร็จแล้วพอแอดชิดกับลุงวัดตำแหน่งได้แล้วก็จะดัดนะครับ
จักเมตรบัดนี้
อันนี้ผมร่ำเรียนมาจาก
โอ้โห
อีกแล้ว
อีกแล้ว
จากไหนบุ
อีกแล้ว
แรงเขาดูนี่ เอาจับสาก
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
นี่แล้วครับมันยาก
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยาก
โอ้ยาก
ถ้าเข้าใจ
ครับ
อืม
นี่ยังไป
ไหนๆก็วัดแล้วอ่ะ เราก็ต้องทำให้แบบชัวร์ไปเลย นะ มันจะได้ไม่ต้องเถียงกัน
สองเมตรห้าสิบสามเมตร
ครับ
เดี๋ยวระยะเท่าไหร่ดี
ถูกต้อง
โอ้รับตรงที่บ่ได้เอาเล็กมาเสริมพักไปยังถึงหัวหน้า
บอกแล้วก็เส้นนะนะสิบแปดเส้นก็ทำอยู่แล้ว
มัน
ไปยกมาหนึ่งเส้นไป
ขึ้นยิ่งขึ้นสูงยิ่งรับน้ำหนักเยอะ จับจับสากจับสากก้อนจะได้ขยับให้นี่นะ นี่ได้กระมาแล้วนี่
โอ้
มันค่อยได้มาตรฐานเลย
นี่ครับดูนะครับ เล็กนะครับ เอฟ ซี
สิแต้มมาใส่แบบได้บ่
อืม
แต้มมาแล้วทำโปรแต้มมันเป็นเลย
เดี๋ยวเครื่องเชื่อมมาทำไมพี่ไส้
ฮะ
เดี๋ยวเครื่องเชื่อมมาไหม
ที่บอกให้มันยางมา
ดึงสายไฟมา มันต้องแต้มนี่เลยมันแต้มใส่แบบไปเลย จับสากอ่ะ มันมีตีนอยู่ด้วยมันคือบางอย่างมา
ก็นั่นแล้วค่อยเหลียวลงมามันแบบมันหลับอยู่ อะไรนี่
ได้หรือเปล่า
ระวังมันนี่ก็ได้ยังก็แต้มก็ได้ตั้งไว้
ตัดไปแล้วเดี๋ยวมันเปลี่ยนขยับดิเวลาเขา อะไรนะ มันก็จะได้ใส่เหล็ก
นี่เราเราหยับเลย ถ้าตองเม็ดเห็นไหมเนี่ยตองเม็ดต่ำๆเลยหัวหน้าเอ้ยไม่ได้สูงเลยตองเม็ด
เอาเอาพานมานี่เท่าไหร่
ตองเม็ดบ่ได้บ่ได้งามเลยนะบ่บ่งามเลยเด้
สองวัน สองวัน
เออ ถ้าสองเมตรห้าสิบเห็นไหมเนี่ยยังขึ้นยังยังโค้งได้เนี่ยนะ สามเมตรที่ตั้งเลยสามเมตรน่ะ เพราะว่ามันมันกว้างสี่เมตรไงนี่ไง
ต้องแอนเข่า
ใช่ถ้าถ้าเราอยากสมมติมันตั้งขึ้นมันจะ มันก็จะสูงไปนะมันจะขี้เหร่นะ สองเมตรห้าสิบจะสวยกว่าไหม อ่ะพี่ชัย
สองเมตรกับงาม เอาบังดูเอาตัดสินใจดูเท่าไหร่งาม
ใจ
ซอยกันซอยกัน คิดว่านี่เป็นตรงหน้าฉาก ตรงนี้
อาบอล มาดิ
ไปเอิ้นไปเอิ้นมา
เฮ็ดหยังบ่มีประชาธิปไตยลุงมาแม่
ไปเอิ้นมาไปเอิ้นมา
เว้าล่ะต้องมา
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ๋อเรียกป้าเหรอ
ไปแล้วเดียว
ไปนะ
ไปเอิ้นมา
ไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอิ้นมา เราเดี๋ยวทางไหน
เอ๊ะรับหลังถ้ามันเสียงดัง
บ่หยังลอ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 งกันโลด
เออ
รับหลังเสียงดังพอป้าว่าเงียบ
เอาเอาเลยมาเท่าไหร่
อันอันอันนี้ตกตกไปเท่าไหร่เอาตกไปเท่าไหร่ตกไปเท่าไหร่
ห้าสิบ
แปดสิบไปแล้ว
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันสิแอน
เดินไม่บอก
คลิปหน้ามารอลุ้น
จบคลิปแล้ว
ว่าป้าจะ
ถ้ารู้เรื่องเลยจบคลิปแล้วบานี่
จะมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ไม่รู้เรื่องจบคลิป โอ้ยแอนแฟมิลี่เอ้ย
เดี๋ยวรอคลิปต่อไป
ใส่ไม่ได้มา
รอ